รู้ไหม ผิวต้องการสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าที่คุณคิด เพราะสารต้านอนุมูลอิสระจะช่วยชะลออายุผิว ลดการเกิดริ้วรอย ช่วยรักษาคอลลาเจนและอิลาสติน ซึ่งเป็นโครงสร้างโปรตีนสำคัญ ช่วยให้ผิวมีความยืดหยุ่น 1. ลดการสูญเสียน้ำ ช่วยรักษาความชุ่มชื้นในผิว ผิวสุขภาพดี 2. ลดการระคายเคือง ลดการอักเสบของเซลล์ผิว ป้องกันไม่ให้เซลล์ผิวถูกทำร้าย 3. ลดความเสียหายจากแสงแดด ช่วยป้องกันอนุมูลอิสระจาก UV ที่อาจเป็นสาเหตุของริ้วรอย ฝ้าแดด และโรคผิวหนัง และ 4. ยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น จุดด่างดำดูจางลง ดีขนาดนี้แต่หลายคนไม่รู้ว่าวิตามินซีที่เราคุ้นเคย คือหนึ่งในสารต้านอนุมูลอิสระ เป็นวิตามินซีทั่วไปไม่ได้นะคะ เพราะถ้าหวังเรื่องการต้านอนุมูลอิสระต้องเป็นวิตามินซีรูปแบบ Active Form หรือ Ascorbic Acid เท่านั้น ขอแนะนำ The Shot เซรั่มวิตามินซี Reboost ผิว ใช้ L-Ascorbic Acid วิตามินซีชนิดที่ทำงานทันที หวังผลเรื่องการต้านอนุมูลอิสระได้ เป็นสูตรผสมสดใช้เมื่อไหร่ผสมเมื่อนั้น เพื่อคงประสิทธิภาพของวิตามินซีให้ออกฤทธิ์ได้เต็มที่ มีให้เลือก 2 ความเข้มข้น Ascorbic Acid 10% และ Ascorbic Acid 15% สั่งซื้อได้ทุกช่องทางออนไลน์ของแบรนด์ The Shot เลยค่ะ
วิตามินซี ยิ่งสด ยิ่งดี